คุณเคยได้ยินเรื่องเกาะที่เต็มไปด้วยงูพิษร้ายแรงจนมนุษย์ห้ามเข้าหรือเปล่า เกาะนี้มีชื่อว่า อิลยาดาเก มาดากรังจี ตั้งอยู่ห่างจากชายฝั่งเมืองเซาเปาโลประเทศบราซิลประมาณ 37 กิโลเมตร ที่ขึ้นชื่อเรื่องจำนวนงูพิษที่มีมหาศาลและเป็นสายพันธุ์ที่อันตรายที่สุดในโลก คาดว่ามีมากกว่า 5,000 ตัว ซึ่งมากกว่าทุกตารางเมตรบนเกาะนี้จะมีงูอยู่ 1-5 ตัว งูชนิดที่อันตรายที่สุดบนเกาะนี้คือ งูโกลเด้นแลนซ์เฮดที่มีพิษร้ายแรงมากกว่างูบนแผ่นดินใหญ่ถึง 5 เท่า พิษของมันรุนแรงพอที่จะฆ่าคนได้ภายในเวลาไม่กี่นาที แล้วทำไมถึงมีงูบนเกาะนี้เยอะขนาดนี้ สาเหตุหลักมาจากการวิวัฒนาการ เมื่อประมาณ 11,000 ปีก่อนเกาะแห่งนี้เคยเชื่อมต่อกับแผ่นดินใหญ่ แต่ต่อมาเกิดแผ่นดินไหวจนแผ่นดินแยกออก ทำให้งูบนเกาะนี้ไม่มีศัตรูตามธรรมชาติ ส่งผลให้งูโกลเด้นแลนซ์เฮดขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วและมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันรัฐบาลบราซิลประกาศให้เกาะงูแห่งนี้เป็นเขตหวงห้าม เพราะพิษของงูบนเกาะนี้ร้ายแรงมาก แม้แต่หมอก็รักษาไม่หาย